เอฟ ซี ทั้งแสนคนเนี่ยจะได้เห็นว่าผมพูดอะไรบ้าง พี่ฤทธิ์ขอบคุณครับพี่ละไมสวัสดีครับผมพูดอะไรบ้าง อยากจะให้คนเป็นแสนเนี่ยนอกจากช่องนั้นที่มันมีแค่พันกว่าไม่ถึงหมื่นอยากให้คนเป็นแสนเผื่อเขาเห็นเยอะๆให้มารู้สันดานพฤติกรรมของพวกมันว่าทำไมพวกมันเป็นอย่างนี้
มีต่อไปเขาก็อยากให้ แค่นี้
นะครับทำไมนิสัยสันดานของพวกมันเป็นคนแบบนี้
คุณทำได้แค่นั้นเอง
น่าอนาจใจไหมครับ
นี่กูที่ลงมาเนี่ยเลย
เสียใจ
กันยาอ่ะ
เสียใจมากๆที่ครั้งหนึ่งเคยให้ หลายตัวเลยนะฮะ
เขาเบอร์จำ
เกือบทุกตัวเลยนะฮะที่ออกมาด่าลุงด่าป้าทุกวันนี้ ผมเคยให้ความไว้ใจเคยให้ความสนิทชิดเชื้อ
เอ้ยเป็นหัวตัว
เพราะคิดว่า คนเหล่านั้นจะมาเป็นกระบอกเสียง เนี่ยคนเหล่านั้นจะมาเป็น
ข้อไอ้หลอกข้องอาจจะส่งเกี่ยวเขาลงไปห้อง
กระบอกเสียงที่จะช่วย ให้ลุงรอดพ้นจาก ทุกวันนี้ที่โดน
ฝึกไปแต่ไม่พลาดแต่ว่า
กระทำในทุกวันนี้ไปให้ได้
เขาไปป้านนั่นแหละเขาไม่นอน
สรุปว่า
ต้นมาเขาเสี่ยง
ผมคิดผิด
ไอ้สี่ร้อยฝั่ง
ผมคิดผิดถนัดว่าคนเหล่านี้จะเข้ามาช่วยลุงจริงๆ
เสียเงินว่ะ ไปฟังซอยฟังให้ดี
เสียใจ ผมคิดผิดพี่
ที่ว่าฟังเลย
คนเหล่านี้เข้ามาเพื่อหาแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวเว้ย เออหาแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวต้นเคยสงสัยไหมทำไม มันไปแหล่งช้างผมเคยคิดคือนิสัย หักหลังครับไปแหล่งช้าง คือยังไงพี่ฤทธิ์ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
เขาเขากี่ไปอยู่เลยอ่ะ ที่เขาไปขอหัว
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน
เขาว่าว่า ยีละย่างเนาะถับเพิ่ง
เอาเป็นว่า
ซึ่งถ้าว่า
การเวลาผ่าน
สวยเลย
ผม
ก็หูยว่าปีนี้จีเห็นอยู่แล้วเอ้า
ได้รู้ใจ
ไปอย่าง
ของแต่ละคน
เออนั่นแหละเออ
ว่าแต่ละคนมีนิสัยเป็นยังไงแค่นี้
ถ้าแบบว่า
ทำให้ผม
ภาคกลางไปแล้ว
ได้คุ้มค่า กับสิ่งที่ผมเสียไปคือความรู้สึก
ในบ้านเฮาเรียนมี
นะครับผมตกผลึกทางความคิด
ก็หูอยู่แล้วว่ามี
หลายเรื่องหลายราวที่ผมตกผลึก
กลางเนาะไปบ้านของงาม เออ
บางทีผมก็ยังย้อนแย้งต่อความรู้สึกตัวเอง
มันก็ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
หรือว่า อืม
เป็นไปได้เพียงนี้เหรอวะ
ไม่มีของปัญญาว่า
เฮ้ยแต่ทำไมตอนอยู่ด้วยกัน
อืม
ไม่เห็นมีแบบนี้ให้ดูเลยวะ
พี่นี่
แต่นะครับแต่มันไม่ใช่พี่
ไอ้เขากี่เลย
หวยออกใช่ครับ สี่หนึ่งเจ็ดแต่มันกลับไม่ใช่ คนเรามักไม่แสดงด้านมืดของตัวเองออกมา เมื่ออยู่ต่อหน้า คนที่คิดว่าคนนั้นยังมีผลประโยชน์อยู่
คุยกันยังไงแล้วเนาะ
ถูกไหมครับ
ต่อยก็ฟังเลยว่า
เราจะแสดงด้านมืดออกมาเมื่อคนคนนั้นหมดประโยชน์หรือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นแล้วกับเกม หรือกับแผนที่เขาวางไว้
เป็น
ด้านมืดจะออกทันที เช่นตัวลุงที่ดาวอังคาร
ที่เคยมา
ลุงไหนก็ไม่รู้แหละ นะครับ ผมพูดถึงลุงไหนก็ไปคิดเอาเอง
มันก็ไปเปลี่ยน
เมื่อลุงไม่มี
ประกาศเขา
ผลประโยชน์แล้วนะครับ เขาก็เล่นงานลุง
เนี่ยที่ที่ตรงไป
เขาได้สิ่งที่เขาพอใจไปแล้ว
แล้วก็ปั๊มปั๊ม
สิ่งที่เขาพอใจไปแล้วคือ
ไม่ถือว่า
ว่าไงว่า
คนติดตามแสนคนเป็นกระบอกเสียง เป็นเกราะให้เขาเขาคิดอย่างนั้น
เขาขาดใดแล้วอ่ะ ทางของทาง
เขาคิดว่าคนทั้งแสนคนคือคนที่
เขาเรียกว่าใหญ่
ชอบเขาทั้งหมดไหม แล้วก็ไอ้พวกริ้วล้อสี่ห้าหมื่น
ปึ๊บเดี๋ยวก่อน
สองสามหมื่นแต่ละช่องอ่ะ
ต่อไปมันสูงอยู่แล้ว
เขาคิดว่าจะเป็นเกราะป้องกันให้พวกเขา แต่คุณคิดผิดเลยครับ
เขาไป ให้จบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กว่าจะหมดประโยชน์คงเป็นแบบ
คุยกันเรา
เออ ใช่ไหม พี่ฤทธิ์
เขาเขาลงอยู่
ถูกไหมครับ
ลง อยู่แต่ว่าครับ
แต่สอนแบบคือบ่ได้เลย
นะครับ
ลงไปปุ๊บ ลงมา
ไอ้น้องผมก็เหมือนกันนะไอ้บีซอนจีซอนนี่แหละ
อยากปีหนึ่ง
เข้ามาก็เหมือนมาเป็นตัว
ตุลา
ตัวให้เขาดูดเงิน
เนี่ย
ให้เขาแสวงหาเงินจาก
มูเดียวแล้ว
ร่างกายที่พิกลพิการของเขา
อันนั้นมัน
ร่างกายที่ไม่สมประกอบของเขา อันนี้ขอยกตัวอย่างให้ไม่ได้ที่จะว่าน้องหรอกนะครับ
เดี๋ยวจะมาลง
แต่น้องเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ
ถ้ารถเกียร์เที่ยว
ผมจึงยื่นมือเข้าไปช่วยน้องเขา
ผมอยาก
เสียคือ
ผมเออนี่คือ
ในนอก
เพราะผมมีความรู้สึกว่า
มีประกันสัญญากันนะ
แบบนี้
น้องเขากำลังโดนเอาเปรียบจากใครบางคนอย่างหนัก
ผมเอาเรื่องมาสิ
หนักมาก
เรื่องผมก็ผมไม่เคยเลย
แต่ตอนนี้
ๆ หนักจนผมแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ
อยาก
เนี่ย เขาไม่พอใจผมอย่างหนักนะไอ้คนนั้นน่ะ แต่มันก็พูดนะมันเรื่องจบไปแล้วแหละ
คณะยามัน
นะครับ แต่ผมอยากอธิบายให้ฟัง ว่ายังมีคนเหล่านี้ในสังคมเราอยู่
ระวังระวังเขา
นะครับ คนที่อยู่ทุกวันเนี้ยที่เป็นประเด็นอยู่ทุกวันเนี้ย
มันใส่เหลืออีกปีหนึ่งคือเห็นเขา
คนนี้ก็เหมือนกัน
เบื่อเขา
พอขึ้นแสนซับปุ๊บจะฮุบเลยจะฮุบ เอฟ ซี มาอยู่ด้วยกันกับเขาเลย
กลับมาได้ขึ้นเลย
เพื่อที่จะหนึ่ง จะได้มี เอฟ ซี ไว้ขายของ
หรือก็
ขายอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่ดาวอังคารกับดาวพฤหัสก็ว่าไป
การกินกินงาน
เพื่อที่จะได้ เอฟ ซี เข้ามาช่วยกดถูกใจ เพื่อที่จะได้ยอดวิวเยอะๆ
ระบาด
พอยอดวิวเยอะ เงินก็มาเยอะ
มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็
กิเลสก็มาเยอะครับ
ประมาณ
กิเลสมาเยอะจนหน้ามืดตามัวลืมไปเลยนะครับว่าการ
มันมียังไงมัน
การอิจฉาคนอื่น การด่าคนอื่นเนี่ย
ประกาศปี หกเดือน
มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ครับ
เออ
มีบางคนติดตามเยอะไม่มีความหมายหรอกนะครับถ้าแอดไม่มีคนดูคลิปให้ดูโฆษณาใช่ครับพี่พี่วงจันทร์ก็พูดถูก
ไม่ได้
พี่บุญเลิศจะพูดถูกแต่ว่าเขาเข้าประเด็นหนักไง เขาพูดเข้าประเด็นหนักแล้วก็เป็นคนที่คล้ายๆกับ มีองค์ความรู้แบบ น่าเชื่อถือหน่อยก็คนที่หน้ามืดตามัวครับ ก็เลยไปติดตามกันเยอะ
แล้วปี
หลายคุณธรรมครับความโลภบังตาใช่พี่ฤทธิ์พี่บุญเลิศไปเลยครับ ความโลภบังตา บังทั้งใจ คนเราเมื่อใจโดนปิดบังมันเมื่อใจมันมืดบอดแล้ว คนเรามักจะไม่มองเห็นทางสว่าง หน้ามืดตามัวเสร็จพร้อมที่จะทำอะไรแผลงๆได้ทุกเวลา ถูกไหมครับ นี่แหละทำไมผมถึงยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนถึงผมจะออกมาอยู่ข้างนอก ออกมาอยู่บ้านนะครับ แต่ นะครับผมก็ยังมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนเหมือนเดิม
แล้วอยู่
ยังไม่ได้ไปไหน
บ่ได้
ยังอยู่ตรงนี้อยู่มุมแม่แม่ก็ติดตามข่าวลุงพลเรื่อยไป
เป็นคนที่แบบว่า
ยังดูข่าวตลอด
แล้วเมีย
เอาไป
แล้ว ระวังนะครับเรื่องนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับมีผู้รู้คุยกับผมนะครับ
ถ้าถึงเป็น
เรื่องที่อยู่นะอยู่บุรีรัมย์แล้วก็อยู่ที่นครปฐม
อ๋อแต่โผล่มาเป็น
ผู้รู้เขาบอกว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงนะครับ เสี่ยงติดคุกติดตารางได้
เขาว่ามีหมู่สี
ผมก็จะว่าเฮ้ย
แดงแล้วป่าแล้ว
จริงเหรือพี่
ยาไอ้ เขาไปที่
ขนาดนั้นเลยเหรอเออ คอยดูเขาบอกว่าแกคอยดูพี่พูดอะไรไม่ค่อยพลาดหรอก
แปดไปอาญา
พี่อ้อยสวัสดีครับคิดว่าความเคยชินที่หลอก
ไม่
ทำทุกอย่างแล้ว
เราตัวใดกัน
ได้มาง่ายๆเลยทำตลอด
ตัวทางที่หลัก
คือเขามองว่าการทำคอนเทนต์นี้มันเป็นการได้มาซึ่ง อะไรที่มันง่ายกูไม่ต้องไปทำงานกูไม่ต้องไปแบกกระสอบ
เออเออ
กูไม่ต้องไปทำงานหามรุ่มหามค่ำเหมือนกรรมกร
เออเดี๋ยว
กูแค่นั่งด่า
ก็คือไอ้บอลนี่อีอี
กูแค่นั่งวิจารณ์แบบเสียหาย โดยกูไม่ต้องเอ่ยชื่อ ด้วยซ้ำ พิทยาเลยครับโดยกูไม่ต้องเอ่ยชื่อชื่อด้วยซ้ำว่ากูพูดถึงใคร
ได้ก็ได้
เงินก็ได้มา
เอ๊ะแล้ว
ง่ายๆแล้ว
เข้าหูเนาะ
น้าป้อมเลยครับ
ไม่
เงินก็ได้มาง่ายๆพี่มันก็เลยคิดว่าการได้เงินมาง่ายๆด้วยการทำแบบนี้
ที่เป็นแล้วเป็นทหารเนาะ
มันก็เลยติดเป็นนิสัย ติดเป็นสันดานของพวกมันไปแล้ว
ท่านเรา
น่าหนาใจไหมครับ น่าหนาใจไหมพี่ ผมอยู่ตรงนี้มาไปคลุกคลีอยู่บ้านกกอกที่ดาวอังคารจนไปจำปาดงรู้หมด
เนี่ย
จนถึงกระทั่งมาทำงานที่นี่มาอยู่ข้างนอก ก็รู้หมดว่าแต่ละคนนิสัยยังไงจิตใจเขาเป็นยังไง
นี่นู่นนู่น
คนที่พออยู่ด้วยกันได้คือคนที่อยู่จำปาดงณตอนนี้
แสนหรอ
เนี่ยคือคนที่อยู่ด้วยกันได้
ก็คอยคิด ต้องขอถึงมุก
คนที่อยู่ด้วยกันไม่ได้บางคนออกไปเห็นไหม พอมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันออกไปอยู่ข้างนอกมันก็กลับมาด่ามาแซะ มาว่า
เขียนไปเดี่ยวแล้ววะเขียนไปตั้งสองครั้งแล้วคน
เนี่ยมีน้อยคนพี่ที่ออกไปแล้วไปทำคอนเทนต์ตัวเองแล้วมันรุ่ง มันก็มีไม่เยอะ แสดงว่าคนเหล่านั้นเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเขา
มีจิตใจที่ไม่มืดตามัวเหมือนมัน
หลงรอดแต่ เพิ่นประกาศงานแล้วเขาจะบอก
มีหัวโขนแค่นี้เลยใช้ผิดๆสังคมเดือดร้อนนะครับ
แล้วไป เอาสี่ห้าสามสองไม่ได้หรอมันว่าเก่งไม่
แบบนี้ นะครับผม ถ้าหลงวาทะ
ข้อ
คือตอนนี้วาทงวาทะของพวกมันก็คือเป็นอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วครับ
ข้างคุณได้ดำมาข้างสี
ทำขึ้นเรื่องอะไรก็ได้ขึ้นหัวข้ออะไรก็ช่างมันคิดว่า เอฟ ซี ติดแล้ว เอฟ ซี ก็ต้องเข้ามาฟังกูติดแล้วนี่ ยังไงก็ต้องฟังละวะ อะไรประมาณนี้พี่
เอาไป
พี่เข้าใจหลักเหตุผลที่ผมพูดไหมครับ
กูไปหาทีหลัง
เปรตสัมภเวสีอสุรกาย
สองเส้นมันจะเป็น
เดินดิน
คือ พาไปยึดพามาหมด
เปรตสัมภเวสีอสุรกายในคราบมนุษย์ผู้
ห้องน้ำมันเหม็น
ทรงความรู้
ก็หนึ่งร้อยแล้ว
แต่แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
เราตั้งเสา ปฏิภาณสาวในกรณีแบบนี้
เป็นผู้มีองค์ความรู้กันทั้งนั้นมีวิวาทะในการพูดด้วย
ที่ว่ามัน
โวหาร ที่สามารถ
ก็ขึ้นมา
ดึงดูด เอฟ ซี ได้
ห้องเขาดีแบบ
และสามารถเชือด
เขาผิดเขา
เชือดอะไรเชือดคอได้คำพูดว่า คำพูดน้ำใจเชือดคออะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ประมาณนี้แหละ
แต่แต่พี่
พี่ปีมาสวัสดีครับ
ไม่ได้เชื่อ
คนเหล่านี้
กูถามมาแล้ว
นะครับดีครับผมดีครับพี่เพนสี
เขียน
มันก็ไม่ต่างจาก หมาที่คอยยื้อแย่ง
อยากเอาอยู่
นะครับ ผมเคยลงคลิปไว้ว่าเป็นนิยายว่า
พาลงมา
หมาป่าแย่งแกะทองคำ
เขียนแบบไหนเลย
หมาป่าแย่งเนื้อ
เดี๋ยวรอรอเจ้า
พวกนี้นะครับใช้เทียบกับราชสีห์ไม่ได้นะครับ
รอจะ
ใช้เทียบราชสีห์ไม่ได้
เขียนแบบไหน
ใช้เทียบกับเสือไม่ได้ครับเพราะเสือราชสีห์ เวลามันล่ามันล่าแค่พออิ่มครับ
ว่าว่า
มันล่าแค่พอกิน มันล่าอย่างมีศักดิ์ศรีครับ แต่พวกนี้ต้องเป็นหมาป่าก็จะสูงไปนะ ยังมีคนโง่ไปฟังคนเลวเออใช่ครับต้องเป็นหมาไฮยีน่าครับ
ว่าอย่างนั้นมาให้เขียนคือ
พวกนี้ต้องเป็นหมาไฮยีน่าพี่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หมาไฮยีน่าที่คอย ขย่ำเอาเศษเนื้อ
ส
เนี่ยครับ
อง
ขย่ำ ถึงจะเป็นเนื้อแกะทองคำที่มันต้องการ
เราทำจริง
ขอแค่เป็นเศษอาหารเน่าๆมันก็ยินดีที่จะได้ไป
มันไม่มีทางลง
ไปครอบครอง
แค่เป็นหนัง
แล้วก็นอนกอดเศษเนื้อเน่าๆของมันน่ะ แล้วมันคิดว่าเป็นเนื้อแกะทองคำลุงพล
มันไม่ลง
ยื่นหมูเน่าไปให้ไง ลุงพลป้าแตนดาวอังคารยื่นยื่นหมูเน่าไปให้ พวกมันก็หลงคิดว่าไอ้หมูเน่าเนี่ย